อืม เต็มเลยอ่ะ สวัสดีครับตอนนี้เราอยู่กันที่สวนจตุจักรนะจ๊ะเดี๋ยววันนี้เราจะพาทุกคนมาเดินดูนกกันจ้ะมาเดินดูสัตว์เลี้ยงถ้าใครได้ติดตามเพจส่วนตัวของพี่กายนะครับจะเห็นว่าช่วงนี้พี่กายค่อนข้างจะบ้านนกนะฮะเดี๋ยววันนี้เราก็เลยมีโอกาสได้มามากรุงเทพเรามาสวนจตุจักรนะครับเราก็เลยจะมาเดินดู นกประพัดกันนะฮะแต่ไม่รู้จะเจอหรือเปล่านะครับเพราะว่าเราไม่ได้เดิน สวนจตุจักรมานานมากแล้วนะฮะเดี๋ยวเราเข้าไปดูข้างในกันว่า ที่นี่เขาจะมี ร้านขายนกประพัดไหมแล้วราคาเท่าไหร่แล้วสีสวยไหมไปเดินดูกันเลยจ้าว่าเราจะไปหาเจอไหมไป เราก็เดินมาทาง ห้างมิกนะครับห้างมิก นี่มิกจตุจักร นี่ฮะ นี่ นี่ แต่ตอนนี้ร้านจะอยู่ตรงไหนเราไม่รู้นะ ตรงโซนนี้ก็จะมีเป็นแบบดอกไม้ อืมสีสวยเชียว อีกัวน่า โอ้ยสีเขียว อุ้ยอันนี้นี่เหรอ นี่ตุ๊กแกเหรอคือพันห้า เฮ้ยน่ารัก อุ้ยกระรอก กระรอกเต็มเลย ระวังรถข้างหลัง เออ ตัวใหญ่มากเลย
มีสร้อยเลย
น่ารักดี นี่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 
แต่ดูบ้านเขาน่ารัก เนี่ย ระวังรถ
<laughs> มาแล้วมาแล้ว
มีสไลเดอร์
หืม อันนี้มันของหนู
มีสไลด์ รู้แล้วมันมีสไลเดอร์ให้เล่นเลยนี่ตรงนี้ก็น่ารัก
ฉันฉันคิดว่ามันน่าจะพอพอใส่ใส่รางอาหารดีกว่ามันประหยัดกว่า
นี่ส่วนเลี้ยงปลากัด เฮ้ยโอ้นี่ตัวใหญ่มากเลยอ่ะ
ไอแอฟริกันเลยอ่ะ
อ๋อเหรอ
เออที่บอกไอคิวได้
ตัวนี้ใช่ไหมที่มันหายบ่อยๆอ่ะ
เออที่บอกไอคิวตั้งแต่เด็กสี่ขวบ
อืม นี่น่ารักแต่ตัวใหญ่มากเลย อุ้ยอันนี้คือ
ถ้าเราเลี้ยงคู่อ่ะเพราะมันเป็นสี่เหลี่ยมนี้ใช่ไหม
ใช่
ใช่ไหมเนี่ยอย่างเงี้ย
นี่นี่นี่ข้างบนนี้สวยไหมอ่ะ นี่นกอะไรอ่ะ
มันก็ต้องตรงอย่างนี้ใช่ไหม
อืม
อ่ะสี่เหลี่ยมเนี้ยกับความใหญ่
อืม นี่ทำไมนกนี่สีส้มเลย
นี่ไงมีชื่อ
อันนั้นเป็นคีรีบูนครับ
อ๋อนี่แอฟริกัน
คีรีบูนเหรอครับ
นกเสียง
อ๋อ
เสียงพริ้วๆไพเราะ
ตัวใหญ่นะ
ฟังเย็นๆ
อ๋อฮะ สีสวยจัง อืม เอ๊ะ
อ๋อเนี่ยหางสีแดง
เสียงดี
เนี่ยตัวนี้
อ่า
แต่ตัวใหญ่นะนี่ขนาดเป็นลูกเลย
อืม นี่ขนาดตัวเล็กนะยังขนาดนี้
เนี่ย
<laughs> แล้วถ้าเกิดตัวใหญ่นี่จะตัวขนาดไหน
ไม่ไม่ก็ ก็เท่าลูกกัดวันนั้นน่ะ
<laughs> อ๋อเหรอ
คือไซส์เดียวกัน จ๋าลูก
อ๋อลูก
เอาคงหิวข้าวมา
อ๋อหิวข้าวแน่เลยป่ะ ขอบคุณครับ อืม เฮ้ย สวยจัง เฮ้ยตัวนี้สวยอ่ะตัวใหญ่
ตัวนี้เล่นมาตั้งแต่เกิดแล้วดูจับด้วยดูฟ้า
อันนี้ก็สวยนะนี่ก็สีอะไรวะเนี่ย
ขอมือหน่อย ตัวไหนครับสีฟ้า
อืม
โอเคจัดไป ป้อนก่อนนะพี่นะ ไม่ขอดูหน่อย ได้ครับ เออเพิ่งป้อนอาหารมัน
ดูนี่เต่าตัวเบลเลอร์เลย เต่าตัวใหญ่ อุ้ย โอ้ย อุ้ยนี่มันอะไรอ่ะกิ้งก่าอะไรอ่ะทำไมดูแปลก
นี่ไงเล็กครับ
มันชื่ออะไรอ่ะ
ตายครับ
ชวาอินโด
นี่ไงตัวเนี้ยเนี่ยไซส์ประมาณเนี้ย
เลิฟเบิร์ด
อืมที่เมื่อกี้กันบอก จะเนี่ย African Grey เลยเป็นไงเนี่ย
ไหน
เนี่ยก็เท่านี้ประมาณนี้วันนั้นที่เห็นเลย เนี่ย
อ๋อตัวใหญ่อ่ะ
อืมตัวใหญ่
อืม เต็มเลย
อันนี้ sun conure
อ่ะ อืม
อันนี้คือเอาไปเลี้ยงต่อก็คืออะไรเป็นพ่อพ่อพันธุ์แม่พันธุ์ไปเลยใช่ไหม แต่ว่าคือความเชื่องเขาอาจจะกลางๆนะใช่ไหม
อืม อย่างอย่างนี้นี่กี่เดือนนะครับ
อันนั้นสามเดือนค่ะ
สามเดือนนะฮะ เขาจะมีแค่สองสีอะครับ อืม
แต่มันก็มีหลายสีนะคะ แต่ว่าที่ร้านรับมาแค่สองสี
อ๋อนี่สามเดือนแล้วอย่างนั้นนะครับ
อันนั้นเดือนกว่าค่ะ
อืมสามเดือน มีสองสี ทีนี้เขาเรียกสีอะไรอะครับ
อ่า ฟ้า yellow
อ๋อฟ้า yellow
ถ้าเขียวก็ green yellow
อืม โอ้
มีนกกระจอกมาคุยกับเขาด้วย
ย อืม แล้วงี้ดูตัวผู้ตัวเมียดูยังไงอะครับ
ไม่ได้ค่ะ ถ้าอย่างนี้ตัวผู้
อ๋ออย่างนี้ตัว
ตัวเมีย
ตัวผู้เหรอตรงไหนอะ
ค่ะหัวหัวปีกเขาจะเป็นออกสีฟ้าฟ้าออกน้ำเงิน
อ๋อหัวปีกเป็นสีฟ้า
ค่ะ
อ๋อนี่ตัวผู้แต่สีสวยนะอันนี้สี
แล้วก็ว่า อันเนี้ยตรงริมตาก็จะเป็นคิ้วอะ
อ๋อคิ้วเขามีคิ้ว
อ๋อมีคิ้วอ๋อผู้ชายมีคิ้ว
ใช่
อ๋อแล้วตัว
ผู้หญิงก็ไม่มีคิ้ว
ไม่มี
อันนี้คือตัวเมีย
อ่าอันนี้ตัวเมีย
ตัวเมียก็มีคิ้ว
เมียสอง
อื ม
เออไม่ใช่เมียเมียหนึ่งผู้สอง
อ๋อเมียหนึ่งผู้สองอ๋ออันนี้สามเดือน
ค่ะ
อืม
สามเดือนที่ผัดขนเรียบร้อยแล้วใช่ไหมครับหรือยังผัดไม่หมดครับ
ใช่ ผัดเรียบร้อยแล้ว
นี่ตัวเท่าไหร่อะครับ
สองพันห้า
สองพันห้า
ถ้าสีเขียวตัวละสองพัน
อันนี้ อ๋อนั่นสีเขียวตัวเล็กเนาะ
อ๋อ
ผมแพงเหมือนกันเนาะพอพัน
สีเขียว นี่คือหนึ่งเดือนใช่ไหมฮะ
ค่ะ
ตัวกระจิ๋ว
อืม
นี่ไงมันมีสองสีไง
อืม แล้วแล้วพูดถึงว่าไอ้ฟอร์พัดนี่มันพูดได้ไหมอะครับ
ไม่ได้นะคะ
พูดไม่ได้
ตัว
แต่ว่า
ใช่ไหม
มันเล็กไป
เขาเชื่องกับเรา
ซื้อมาเลี้ยงคู่ไง
อ๋อ
ตัวมันเล็กไป
แล้ว อ๋อ แล้วมันมีความสามารถพิเศษอะไรมั่งอ่ะ
ก็แบบว่า เขาฝึกนะเขาก็จะเออเกาะขาขึ้นมาเขาจะขึ้นมือเราอย่างเงี้ย
อ๋อ
น่ารัก แต่เขาบอกว่า
คืออ้อนเก่งอะว่างั้น
อ่าเลี้ยงเชื่องกว่าเลเบิร์ดอีก
อ๋ออ๋อ เชื่องกับระเบิด
ของเล่นเต็มเลย
อืม
ไอ้
โอ
เอาอะไร
ระเบิดนี่
เค
จ้าถามได้จ้าคู่ละพันห้าจ้า
คู่เท่าไหร่
น่ารักดีอ่ะ
นี่ไงที่มันมีสองสี
อุ๊ยอันนั้นข้างล่างนั่นระเบิดใช่ไหมฮะ ตัวนั้นระเบิดใช่ไหม
ใช่ค่ะเลเบิร์ด
อ๋อไม่ใช่
ชื่ออะไร
โอเค
นี่ไงมันมีสองสีเห็นไหม
อ่ะ
เลเบิร์ด
ใช่ไหม
อ๋อ
อุ้ยอันนี้สีแปลก
อา
อืม เดี๋ยวขอเดินขอบคุณครับเดี๋ยวขอเดินดูไปเรื่อยๆก่อน แล้วเราก็พาไปชมแล้วนะครับกับโซนสัตว์เลี้ยงนะครับไม่ว่าจะเป็นนกเป็นปลาเป็นหมูเป็นหมาเป็นแมวนะแล้วก็คือจะอยู่ตรงข้างหลังตึกด้าน เขาเรียกมิก มิกจตุจักรนะครับเดี๋ยวหลบหลบรถ <laughs> แล้วก็ยังไงท้ายนี้ฝากช่วยกดไลค์กดแชร์แล้วกดติดตามช่อง guyuptome ไว้ด้วยนะครับแล้วอย่าลืมกดกระดิ่งไว้ด้วยเวลาพี่กายพาไปเที่ยวที่ไหนหรือพาไปชิมอะไรใหม่ๆจะได้ไม่พลาดกันส่วนคลิปนี้ต้องขอตัวไปก่อนแล้วนะครับเจอกันใหม่ในคลิปหน้ากับกายอัพทูมี Channel ไปแล้วครับสวัสดีครับ